สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับพี่น้อง วันนี้วันที่ หก เดือน เก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมื้อนี้เซียนขอนแก่นสิมาวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน เก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับหลังจากที่ ตาใจดีโคราชเพิ่นพักไป สองงวดนะครับพี่น้องสองงวดหรือสามงวดนะครับพี่น้องครับ แต่ตาใจดีก็ แนวทางของเพิ่นก็ก่อนหน้านี้หลุดครับพี่น้องแต่ หลังจากพักไปนะครับหยุดพักไปนะครับสองงวดนะครับ เพิ่นก็เข้าคือเก่านะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนแรกเซียนขอนแก่นก็บ่ได้ลงเนาะครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เข้าคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้นะครับตาใจดีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องกลับมาพ้อกับพี่น้องอีกคือเก่าครับสำหรับ มาให้แนวทางครับ เอฟ ซี ทางช่องของเซียนขอนแก่นนะครับนะครับพี่น้อง มาให้แนวทางคือเก่านะครับก่อนอื่นนะครับก่อนเราจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับเซียนขอนแก่นค่ะ มาฟังครับคำเตือนครับพี่น้องคำเตือนคำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับอ่ะไม่ว่าสิเป็นการพนันแนวใดนะครับ กับว่าสนับสนุน สักอย่างนะครับพี่น้องเนาะอ่าเสนอเป็นแค่แนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งครับสำหรับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน เก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับพี่น้องกลับมาอีกครั้งนะครับพี่น้องอ่ะขอให้ดังขอให้ดังปังๆคือเก่านะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน เก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนอื่นนะครับพี่น้องมาเบิ่งสรุปผลแนวทางรัฐบาลไทยก่อนนะครับพี่น้องสรุปผลกันก่อนแล้วค่อยไปดู แนวทางของตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งครับสรุปผลนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับพี่น้องเดือน เก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับสูตรชนสูตรนะครับพี่น้องเด้อสูตรชนสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่ง หนึ่งกับสี่ เด่นห้า รองหนึ่ง สี่อยู่นอกกรอบก็มีสิทธิ์มานะครับก็มาที่ สี่ ล่างนะครับพี่น้องเด้อสี่มาล่างครับ อ่ะส่วน สูตรที่สอง สองกับแปดนะครับพี่น้อง บ่มานะครับพี่น้องครับบ่มา สูตรที่สองหลุดส่วนสูตรที่สาม ศูนย์กับหนึ่งนะครับพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่งมาที่ศูนย์บนนะครับพี่น้องเด้อมาศูนย์บน ศูนย์หกนะครับ มาศูนย์ บนนะครับคือศูนย์หกนะครับสูตรที่สามยังเดินต่อนะครับอ่ะมาเบิ่งสูตรที่สี่ครับพี่น้อง เก้า สาม สี่นะครับ เก้ามาล่างเด้อพี่น้องเด้อสี่มาล่างกอดข้อกันมาพี่น้องครับ เก้า สี่แม่นบ่ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องเก้า สี่หรือสี่เก้าครับน่าสิเก้า สี่เนาะพี่น้องเนาะเก้า สี่เนาะพี่น้องเนาะครับที่คนแก่ก็คิดว่า น่าจะเก้า สี่นะครับ อ่ะ น่าจะเก้าสี่นะครับพี่น้องถ้าเซียนขอนแก่นเบิ่งผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องเด้อกอดคอกันมาเก้าสี่ล่างนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะส่วนสูตรที่ห้า ห้า แปด เจ็ดนะครับ หลุดด้วยครับพี่น้องเด้อสูตรที่ห้าหลุดครับผมหลุดนะครับฟันตัวเดียวนะครับเจ็ด แปด เก้าฟันไปที่เจ็ด เซียนขอนแก่นฟันผิดนะครับน้องเจ็ด แปด เก้า ฟันไปที่เจ็ดกะผิดนะครับน้องมาที่เก้านะครับพี่น้อง เซียนมาที่เก้าล่างเก้า สี่นะครับเซียนขอนแก่นฟันผิดนะครับพี่น้อง งวด ที่ผ่านมานะครับสิบเก้าเดือนเก้าพศสอง พันเอ่อหนึ่งวันที่หนึ่งเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่ะกะ หลุดไปนะครับพี่น้องเนาะต้องขอโทษ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับแนวทางการมีเขาไม่หลุด เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับพี่น้องเนาะอ่ะ มาสู่กันต่อนะครับมาตามกันใหม่นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับน้อง สำหรับมื้อนี้กับบ่ได้ว่างแนวอ่ากับบ่ได้ว่างสูตรชนสูตรให้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อนี้เป็นของแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องอ่ะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับพี่น้อง ชุดที่หนึ่ง เจ็ดกับแปดถ้าเจ็ดกับแปดมานะครับโอ้ ดันมา หกเนาะพี่น้องเนาะถามว่าจับคู่เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดเก้า แปดเก้านะครับพี่น้อง มาซะศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ อ่าต้องขอตัวเอฟซีทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อส่วนแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ อ่า แนวทางของเซียนขอนแก่นที่ หายไปมือสุดท้ายเด้อครับพี่น้องเด้อมือสุดท้ายก็คือ หุ้น นะครับพี่น้องหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับไผได้เบิ้งนะครับหรือว่าไผได้ตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับหุ้นนอยรวมนะครับก็คงสิได้รู้กันนะครับพี่น้องเพราะว่าเซียนขอนแก่นก็บอก เอฟ ซี ทางช่องว่าสามารถนำไปเล่น รัฐบาลไทยได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้องเนาะ มาที่เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้าก็คือสี่กับสามนะครับจับคู่ที่สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าแล้วก็สี่ ศูนย์แล้วก็สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้าแล้วก็สาม ศูนย์นะครับจับคู่จอเน้นๆมาที่สี่ เก้าด้วยครับพี่น้องเด้องวดอ่าวันที่หนึ่งเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแนวทางของหุ้นน้อยร่วมกับเดินดีครับพี่น้องก็ยังเข่าคือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องไผ่ตามนะครับก็คงสิเห็นนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเซียนขอนแก่นก็บอกว่าสามารถนำไปเล่นรัฐบาลได้เหมือนเดิมนะครับ เด่นวิ่งรูดสี่กับสามนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสี่นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดบ่เป็นยังครับพี่น้องหลัง เซียนขอนแก่นกับบ่ได้เอาสคริปต์เก่ามานำเพราะว่าเซียนขอนแก่นเดินทางมาจากบ้านนะครับพี่น้องเนาะกลับมาจากขอนแก่นนะครับบ่ได้ถือสคริปต์ลงมานำเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ่เป็นหยังครับเฮามาสู้กันต่อมาตามกันต่อพี่น้องอ่า เลือดนักสู้นะครับนักรบย่อมมีบาดแผลอ่ามาสู้กันต่อครับวันนี้วันที่ หกนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นมาวางแนวทางรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยของตาใจดีโคราชด้วยครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งครับพี่น้อง รัฐบาลไทยของตาใจดีโคราชงวดประจำวันที่สิบ หกเดือนเก้านะครับพี่น้องงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตาใจดีโคราชนะครับกลับมาอีกแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งเลขเด่นเพิ่นก็เคยเข่าเนาะครับพี่น้องเลขเด่นเพิ่นเคยเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ เลขเด่นวิ่งรูดนะครับของตาใจดีโคราชของเพิ่นก็เคยเข่าทั้งบนทั้งล่างมาแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ะส่วนมื้อนี้นะครับเฮาก็มาตาม แนวทางของตาใจดีโคราชนะครับเลขเด่นวิ่งรูด งวดนี้นะครับตาใจดีโคราชเพิ่นจับคู่ให้นำเลยครับพี่น้องเด้อเพิ่นจับคู่ให้พร้อมสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับก็มาเบิงมา เบิงแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับ วันนี้นะครับตาใจดีโคราชจับคู่ให้ นะครับ อ่ามาเบิ่งครับพี่น้องครับสำหรับตาใจดีโคราช งวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเด่นบนล่างนะครับพี่น้อง แล้วก็เด่นวิ่งรูดนะครับสองกับสามนะครับพี่น้องเด้อตาใจดีโคราช เด่นวิ่งรูดสองกับสามนะครับเลขติดบนนะครับพี่น้องสี่ ห้า แปด นะครับหลัก เลขเด่นบนเด่นวิ่งรูดนะครับพี่น้องสองกับสามนะครับ ปักหลักสิบนะครับพี่น้องเนาะสองกับสามปักหลักสิบ ปักหลักสิบส่วนเลขติดบนปักหลักหน่วยนะครับพี่น้องเลขติดบนปักหลักหน่วยสี่ห้าแปด จับคู่นะครับพี่น้อง หลักสิบถ้าสองมาก็คือสองสี่สองห้าสองแปด หลักสิบถ้าสามมาก็คือสามสี่สามห้าสามแปดนะครับพี่น้องตาใจดีโคราชนะครับพี่น้อง เพิ่นจับคู่ให้น้ำครับพี่น้องครับ อ่าสิเป็นจังใดนั่นสิเดินต่อบอนะครับพี่น้องหลังจากที่บ่ได้วางมาสองงวดนะครับสองงวดที่ผ่านมาที่เพิ่นบ่ได้วางนะครับที่เพิ่นบ่ว่าได้วางให้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นหยุดไปนะครับพี่น้องก็ เขา ที่เพิ่นส่งให้เบิ่งที่เพิ่นให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องก็ <coughs> เขาทั้งสองงวดเลยครับพี่น้อง <coughs> เป็นเลขวิ่งนะครับแต่ตอนแต่มื้อนี้นะครับตาใจดีโคราชเพิ่นจับคู่ให้พร้อมนะครับ เอฟ ซี ทั้งช่องกะนำไปเบิ่งนำไปพิจารณาเด้อครับพี่น้องแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ อ่ะ สำหรับมื้อนี้นะครับตาใจดีโคราชเพิ่นบ่ได้เน้นให้นะครับพี่น้องเด้อ <coughs> เพิ่นบ่ได้เน้นให้ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้า มื้อใดนะครับใกล้ๆนะครับสิ เดี๋ยวสิ โทรไปถามตาใจดีโคราชอีกครั้งหนึ่งว่าเพิ่นเน้นให้ตัวใดบ่เพิ่นสิมีตัวเน้นให้บ่นะครับ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายนะครับแต่สำหรับมื้อนี้นะครับวันที่ อ่าเดี๋ยวเซียนขอนแก่นวางให้ไปวันที่ หก เดือนเก้านะครับ หกเจ็ดนะครับวางให้วันที่หกเดือนเก้า หกเจ็ดนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับเด่นบนล่างนะครับวิ่งรูดสองกับสาม เลขเด่นเลขติดบนนะครับสี่ห้าแปดจับคู่สองสี่ สองห้า สองแปด สามสี่ สามห้า สามแปดนะครับพี่น้อง นำไปพิจารณากันนะครับพี่น้องสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่ะก็ฝากพี่ตอนน้องไว้แต่เพียงตอนนี้นะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชเซียนขอนแก่นกันนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง <coughs> สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นกับสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพอกันไม่คลิปหน้าเด้อครับพอกันไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ